공포에 사로잡힌 자여, 제 발로 죽음의 길에 들어섰구나. 너의 나약함이 어둠을 띄우고 그 두려움에 지배당할 것이다.
악마의 힘은 온전히 내 지배 아래라고 생각했다. 그건 착각이었지. 나는 오랫동안 스스로를 의심했고 악마는 나를 집어삼켜갔다. 하지만 의심은 곧 믿음이 되었고 나는 결단을 내렸어. 그 무엇도 아닌 내 의지로 우리 모두의 길을 찾아내리라고. 그리고 반드시 너와 이 세계를 지켜내겠다.
เอาละครับท่านผู้ชม สวัสดีด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกับการอัปเดต patch ของ Seven Knights Server เกาหลี วันนี้เป็นการฉลองครบรอบ ห้า ปีเปิดตัวซีซั่นสี่ด้วย Kris Myth Awake แล้วก็ตัวละครใหม่จากกลุ่ม Truth ก็คือ Freyja Myth Awake นั่นเอง สกิลทั้งสองจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับชมกันนะครับ ว่าทั้งสองตัวเนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหน สกิลดูดีดูเด่นแค่ไหนไปดูกันเลย สัปดาห์นี้มาพร้อมกับ ยู ไอ ใหม่ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีด้วย เพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องพวกต่างๆ พวกนี้เนี่ยใน live stream ที่จะจัดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้วันไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ ยู ไอ ใหม่ค่อนข้างจะดูเรียบง่ายสวยแล้วก็สบายตามากขึ้นเยอะแจก ruby กระจุยกระจายมากพร้อมกับคนแนะนำเกมคนใหม่คือน้องยอนฮีนั่นเอง นี่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะเพราะน้องเขาแนะนำเสร็จไปแล้วใครที่เข้าเกมครั้งแรกจะเห็นน้องยอนออกมาทำตัวน่ารักน่ารักเนี่ยบอกเลยว่าโคตรฟินนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสองตัวละครที่เข้ามาเนี่ยเอ่อมีอะไรบ้างนะฮะมาดูที่ kris ก่อนนะครับ kris ตอนนี้เนี่ยได้ขึ้นเป็นผู้นำกลุ่ม Seven Knights คนใหม่แล้วนะครับแทนรูดี้ที่ตอนนี้ตามทรูธไปเพื่อหาต้นกำเนิดของตัวเขาแล้วก็ที่มาที่ไปของพลังต่างๆในโลกใบนี้รูดี้ออกไปตามหาความจริงทิ้งทุกอย่างไว้ให้กับเพื่อนรักของเขาก็คือ kris นั่นเองซึ่ง kris ก็ตอนนี้ก็ไม่มีผู้นำกลุ่ม Seven Knights เขาก็เลยต้องรับตำแหน่งนี้แล้วขึ้นมาเป็นผู้นำแทนนั่นเองซึ่งใน teaser เมื่อกี้เนี่ยได้พูดถึง kris ว่าก่อนหน้านี้ kris คิดว่าตัวเองควบคุมพลังปีศาจได้แต่จริงแล้วเนี่ยเป็นตัวเขาเองที่ถูกเหมือนถูกครอบงำมาโดยตลอดและตอนนี้เขาตื่นขึ้นแล้วและเขาหลุดออกจากการครอบงำแล้วและตอนนี้เขาจะเลือกเส้นทางของเขาเพื่อที่จะปกป้องเพื่อนรักของเขาแล้วก็โลกใบนี้เองนะฮะอันนี้คือเนื้อเรื่องการปลุกพลังขั้นสองของพี่ kris ของเรา นะ โคตรหล่อโคตรเท่ พระเอกสุดๆ เป็นเนโรจาก Devil May Cry ไปแล้ว มือนี่ใช่เลย เอาละครับ มาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง เป็นธาตุมืด speed ยี่สิบหก อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ของ character ธาตุเหมือนเดิม passive มีอะไรบ้าง จะมี Void Shield ทั้งหมด สี่ ครั้ง ทุกๆ ครั้งที่ตายเกิดมาจะมี Void อีก สี่ ครั้งเช่นเดียวกัน การโจมตีปกติของ kris จะมีโอกาสติด Dead อันนี้มีเหมือนเดิม เกาะเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ Special Basic Attack กับ Passive ใหม่นะครับ Passive ใหม่ของ kris เป็น Passive ติดตัวซึ่งมีคุณสมบัติคุณสมบัติยาวเหยียดมาก มันมาแทนในการตายเกิดเป็น Undead ของพี่แกนั่นแหละ kris จะมีการใส่สถานะใหม่ที่เรียกว่า Soul Stigma หรือประทับวิญญาณ สถานะประทับวิญญาณจะเกิดขึ้นเมื่อ kris โจมตีครบ สอง ครั้ง จะใส่ให้กับฝั่งตรงข้าม สอง ตัว Soul Stigma ติดฝั่งตรงข้ามเมื่อไหร่ เวลา kris ตาย kris จะหักเลือดฝั่งตรงข้ามที่ติด Soul Stigma ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอ หนึ่งตัวที่โดนหักจะฟื้นฟูเลือดให้กับ kris สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนที่ kris ตายเกิดขึ้นมา สถานะนี้จะใช้สูงสุดได้ทั้งหมด สอง ครั้งนั้น kris ตายเกิดได้ทั้งหมด สอง ครั้ง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่ามันมีการปรับจากตอนอัปเดต patch ตอนที่มันเป็นตัว Developer Note ออกมา รู้สึกว่ามันจะใช้ได้แค่ สอง ครั้งแล้ว ผมว่าถ้าเกิดมันตายเกิดได้เยอะเกินไปมันคงจะขี้โกงมากๆนะครับ อันนี้คือตายเกิดได้ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกัน การตายเกิด สอง ครั้งของ kris อย่างที่บอกไปว่าเลือดมันจะฟื้นฟูขึ้นมามากเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครที่ติด Soul Stigma แล้วเลือดมันลดลงไปเนี่ยมันมีกี่ตัว ถ้ามี สอง ตัวก็เด้งขึ้นมา แปดสิบ ถ้ามี สาม ตัวก็เด้งเต็มหลอดไปเลยนะฮะ เอ่อ Soul Stigma จะไม่สามารถใส่กับตัวละครที่มี Life Control ได้ เช่นลูดี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถใส่กับตัวละครที่มีเลือดต่ำกว่า หนึ่ง ก็คือพวก Undead นั่นเอง ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต่อไปคือ kris จะมี passive เหมือนเดิมเลย ก็คือ ทุกๆครั้งที่ฝั่งตรงข้ามตายจะ heal เลือดฝั่งเราทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ passive เดิม Special Basic Attack ของ kris จะเป็นการโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อให้กับศัตรู สาม ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดพร้อมกับลดเกจ Myth Awake ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปเป็นในส่วนของเอ่อ skill การใช้งาน เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไป skill การใช้งานขอเพิ่มนิดนึง ของรัก option สาม ของ kris จะทำให้ kris ไม่สามารถโดนสถานะ Dead ได้อีกแล้ว ทุกๆครั้งที่ kris โดนสถานะ Dead มันจะดูด Dead นะครับให้กับไอรีนเนี่ยที่ดูดช็อตดูดอะไรพวกเนี้ย kris จะดูด Dead มาเป็นเกาะเลือดให้กับตัวเอง สามพัน ผมไม่แน่ใจมันเอามา heal หรือว่าเอามาเป็นเกาะเลือดเทียมนะครับเอ่อตอนที่อ่านใน Developer Note มันเป็นเกาะเลือดเทียม แต่เดี๋ยวตอนใช้งานจริงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเอาเป็นว่า Dead จะไม่มีผลต่อ kris เมื่อมีของรักของพี่แก ไม่ต้องกลัวโดนสะท้อนสถานะแล้วตายเองอีกต่อไปแล้ว สกิลใช้งานมาดูครับมีอะไรบ้าง สกิลบนจะเป็นการโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามเป้าหมาย สาม ครั้ง พร้อมกับแรงตามเลือดของฝั่งตรงข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ่อ สกิลนี้จะเร่ง turn ทั้งหมด สี่ turn และใส่ buff Attack Speed ให้กับตัวเอง คือทุกๆครั้งที่โจมตีสำเร็จ โจมตีเสร็จจะออกตี speed ทุกครั้ง คล้ายๆ buff เดียวกับคายนะฮะ แต่อยู่ได้แค่ สาม turn หลังจากใช้สกิลนี้เสร็จ
깨어나. 빛에 쌓인 어둠 깨어나.
ส่วนสกิลล่างของ kris เนี่ยจะเป็นการโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เป้าหมายมีโอกาสติด dead ซึ่งจะอัปเกรดสกิลนะครับ แล้วสามารถทำให้โอกาสติด dead เพิ่มเติมสูงขึ้นได้ และที่สำคัญคือมันลด เอ่อ อะไรวะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ลดเกต awake ปะวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนะครับ รู้สึกจะเป็นการลดเกต awake อ่าใช่ เป็นการลดเกต awake ของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปเป็นสกิล Awake สกิล Awake ของ kris เนี่ยจะเป็นการโจมตี สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ครั้ง ห้า เป้าหมายโคตรแรงนะ สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเกต Myth Awake นะ เกต Myth Awake Myth Skill อะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีอัปเกรดสกิลหรือว่า ห้าสิบ จะเป็นการลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ใส่ Soul Stigma หรือว่าสถานะเอ่อประทับวิญญาณเนี่ยให้กับศัตรูทั้งหมดนะฮะ
어둠은 빛을 물들이고 빛은 어둠을 감싸리라.
สกิลนี้จะได้เกต Awake เต็มเร็วกว่าปกติคล้ายๆกับสกิล Awake ของเจฟ
어둠은 빛을 물들이고 빛은 어둠을 감싸리라.
อ่ะประมาณนี้อ๋อยังไม่ให้ดู Animation Attack เลยลืม อันนี้ Special Attack นะครับ
넌 날 막을 수 없다.
โอเค อันนี้ก็คือพี่ kris ของเรา <laughs> จบไปหนึ่งตัว หล่อไหมโคตรหล่อโคตรเท่ผมยอมรับเลยว่าคนคิดโมเดลนี่แบบ <laughs> สุดยอดเลยว่ะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าทุกตัวมันดูยิ่งใหญ่อลังการรัชดาลัยเธียเตอร์กันหมดเลยนะ ยืนกันนี่เดี๋ยวบังหน้าบังตากันหมดนะ ปีกเปิกนี่ใหญ่เหลือเกิน ต่อไปจะเป็นตัวละครจากกลุ่มทรูธก็คือ freyja เอง มันทองมาก มันเหลืองมาก ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงใช้เหลืองโทนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่ามันเหลืองเกินไป แล้วมันดูเหลือง <laughs> มันดูจอเหลืองมากอะเหมือนไปขุดทองที่ไหนมานะเจนะ อ่ะ speed เวทมาแล้วนะครับ เปิด meta ใหม่แน่นอนกับเจ freyja บางคนบอกกิลกาเมชหรือเปล่า เอ่อ <laughs> ไอทงไอเทมอะไรต่างๆ นี่ดูเป็นแบบเหมือนผู้ใช้อาวุธแบบกิลกาเมชยังไงก็ไม่รู้ Speed สามสิบสาม ทีมเวทมาพร้อมกับ buff damage ที่โคตรแรง คือ buff Critical Damage ให้กับทั้งทีมนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมๆกับมี Void Shield หก turn การโจมตีจะเป็น Critical ทั้งหมด และมีโอกาสติด Sudden Attack หรือการโจมตีไม่พลาดเป้าทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตนเอง ที่สำคัญคือจะมี buff ของตัวเองที่เรียกว่า buff ทอง buff ทองจะทำให้นางเนี่ย เอ่อ buff ทองอลามเนี่ยจะทำให้นางเวลาเลือดเหลือหนึ่งเนี่ย นางจะไม่ตายนะครับ แล้วก็รีเลือดเต็มหนึ่งครั้งพร้อมกับได้ Void Shield ใหม่อีกสี่ turn เกาะอมตะได้เด้งสี่ turn ได้ตอนเลือดเหลือหนึ่งแล้วเด้งกลับมาเต็มหลอด ที่สำคัญคือมีต้านทานการแปลงร่างด้วย ก็คือสถานะเช่นเสกหมู นางจะไม่โดนนะครับ มาดู skill การใช้งานบ้างว่ามีอะไร freyja โจมตีธรรมดาเป็นยังไงเอ่ย อ่านะครับ ส่งไปตีนะครับ Special Attack โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ขอดู Special Attack ก่อน Special Attack ของนางเนี่ย จะเป็นการโจมตีเวทนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมๆกับ เอ่อ โจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้ง และติดสถานะ เป้าหมาย สอง turn เป็นสถานะใหม่นะครับ สถานะเป้าหมาย สถานะเป้าหมายเนี่ยจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ย โดนการโจมตีทุกอย่างเป็น critical ทะลุ buff แล้วก็ไม่พลาดเป้าหมดเลย ก็คือโดนสถานะนี้เข้าไปหลบไม่ได้ โดนคีร้อย แล้ว <laughs> ยังโดนทะลุ buff อีก คือโดนหนักมากนะครับ ถ้าโดนสถานะนี้เข้าไป ซึ่งสถานะนี้จะติดได้แค่ครั้งละหนึ่งตัวต่อหนึ่งทีมเท่านั้น ก็คือฝั่งตรงข้ามจะมีตัวติดได้แค่ตัวเดียวอะ อันนี้คือ Special Attack ของนาง ดู skill การใช้งานกันครับผม skill การใช้งานมาดูกัน ปึ๊บปึ๊บเอาเดี๋ยวก่อนนี่ตีธรรมดา เอา skill บนก่อน skill บนนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่เป้าหมาย
자비는 여기까지. 이제 사라져.
โจมตีอันนี้จะเป็นทะลุ buff นะครับ ถ้าเกิดอัพ skill เลเวลสี่สิบหก จะกลายเป็น สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีสถานะใหม่ขึ้นมาครับ
자비 는 여기까지.
ถ้ามีตัวเวทอยู่ในทีมหนึ่งตัวนางจะโจมตีฮิตเดียว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีตัวเวทสองตัวจะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง คือมันจะหารให้จำนวนฮิตเยอะตามจำนวนตัวละครเวทที่อยู่ในทีม ถ้ามีตัวเวทห้าตัวเลยมันจะหารห้า ก็คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นการโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้ง อ่า อันนี้พอ get นะ ต่อไปไปดู skill Awake ครับ เหมือนกันครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮิตเดียว โจมตีห้าเป้าหมาย
끝날 시간이군요.
เป็นการโจมตีแบบทะลุ buff ทะลุ defense แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เดิมเลยก็คือ
정말
ยิ่งมีตัวเวทเยอะเท่าไหร่ นางก็จะหารไปจำนวนฮิตมากเท่านั้น สูงสุดก็คือหารห้าใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าฮิต
끝날 시간이군요.
상상의 인간은
มีแมวด้วยอ่ะคือแบบ
신성 종 말.
อินเทรนกับตันมาเวลมาก น้องกู๊ดแน่นอนนะ <laughs> มีความอินเทรนสูงสุด อ่ะและนี่ก็คือ skill ของ freyja น่าจะมารวม combo ทีมกับเวเนซ่าซึ่งเป็นตัวละคร ที่เพิ่งรีเมคมาแล้วก็น่าจะมาลงทีมเวทนะครับผม นี่คือทั้งสองตัวที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้ จริงๆมันมีเนื้อหารายละเอียดยิบย่อยรวมถึงพวกแพ็คแพ็กเกจแจกรูบง ruby ยูอง ยู ไอ ที่ปรับใหม่ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ยู ไอ เนี่ยเขาปรับแค่ให้มันดูเฉียบคมแล้วก็ดูง่าย ดูสวยงามมากขึ้น แต่ยังเป็นดีไซน์สีเสืออะไรต่างๆเนี่ย แบบเดิมอยู่ กดเข้าไปในโหมดต่างๆเนี่ยยังจะคล้ายๆของเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย ที่แตกต่างไปจริงๆเนี่ยจะเป็นตัวหน้าจอหลักมากกว่าที่ทำให้มันดูสีไม่รกหูรกตา แล้วก็ดูง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบ ยู ไอ ไอใหม่นี้มาก เพราะว่ามันทำให้จอสะอาดตาแล้วก็ ดูดีเหลือเกิน เพียงแต่ว่าดูดูในมือถือมันจะดูเล็กๆจิ๋วๆหน่อยอาจจะกดยากนิดนึงนะ ผมว่าอาจจะต้องปรับตัวกันอีกสักหน่อย ยังไงวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวใน live stream เราจะมาพูดถึง รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเกมกัน น่าจะจัด live stream สุดสัปดาห์นี้แหละนะครับ ยังไงก็ลองดู skill ของทั้งสองตัวนี้ไปก่อน ส่วนจะปั้นตัวไหนผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นแล้วแต่สไตล์นะ ยังไงพี่ kris ของเราเนี่ย มันก็คง <laughs> น่าจะต้องเป็นตัวแทนป้องกันใส่อาวุธจุดอ่อนเหมือนเดิมอะให้มันออก skill รัวๆ
지옥으로
แน่นอนนะ พี่แกหน้าที่เหมือนเดิม
반드시 우리를 구원할 길을 찾아내겠다.
อ่าว่าแล้วกดไปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหรือ live stream หน้า ขอบคุณที่ติดตามกันด้วย ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยจ้ะ
반드 시 우리를 구원할 길을 찾아내겠다.
ไปละ บ๊ายบาย